วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมา เดินป่า หาของป่ากันพี่น้อง มาเรามาดูว่าเราจะ เจออะไรมั่ง ป่ามีเห็ดมี
ป่าของแท้ยุงเยอะมาก
อะไรของป่าพอให้เก็บไปเกี่ยวบ่พี่น้อง เอ้ย ป่ากับโหกหก หา
ลงน้ำเยอะแล้ว
หา ลงน้ำไหลขึ้นโคกนะครับผม เมื่อเราก็เป็นสีมืด เงียบยุ่งหลายครับ ไม่ต้องห่วงยุ่ง แตกวุ่นๆไปก็ลงเลือดตัวปรากฏอีก ไปพี่น้องได้ลุ้นกันมีอย่างบ่
โอ้ กิ่งไม้เกาะไว้ โอ้ ไข่กำลังจะโผล่เลย ไข่อะไรเนี่ย ไม่ได้มองมือ อืม ไข่อะไรเนี่ย
ดอกเดียวเขาหลอด
อ่าเดี๋ยวเบียร์ก็เสียได้ไปดูนี่
ครับ ตาดีครับ
อันนี้เห็ดเหลือง อ้าว เออนั่นดอกขาว
เห็นว่าเหลือง มาได้ไงดอกนึง
ยา ตัดดีๆ ไปแล้วก็เดินไปอีกดอกนึง
อ๋อ
คนละสีกันเลยอยู่คนละที่
เหลืองอุ้ยหุย
ใกล้ๆกัน
อยู่ในข้างทาง
อืม อยู่ข้างทางเลยจ้า
ความมัน เป็นของแท้
คนละสี
คนละสีครับ เอาได้เครื่องแกงแล้ว
เจออีกแล้วพี่น้อง บักงามเลย มาแม่ มาเก็บ ว้าวไหนสองดอก
นี่ดอกนึง
โอ้หน้าดอกหนึ่ง อ่ะ เก็บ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 
ของปลอมบ่ของแท้
ของแท้
เออเออยุ่งหลายหลาย
อืม
เห็ดละโงกของแท้ ดอกตูมงามดี
แต่ฝั่งนี้
ฟังนี่โดน
<laughs> น้องกิ้งกือ
กิ้งกือไปกินไปแล้ว เนาะ อุ้ย
อุ้ยตายอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ เอออันนี้แหละ
ป่ะ ไปต่อ
แอบอยู่นี่เห็นอยู่เนาะ มันคือแอบแท้ ดูเป็นดอกเป็นดอกมันคือเป็นก่อแล้วเพีย ดีเอาหลด ตัวไปหาพ่อไปเนาะ มันเด็กข้อแกงอยู่ ตำปนได้อยู่นี่
นานมาเนาะ นี่นี่เลยสามดอก ร่วมกัน โอ
สองคน้ได้แกงอยู่
ได้หลายดอกอยู่เลย
สองคนได้แกงอยู่ดอก
เอามาใส่มาใส่อันนี้มันจะกิ้งไปกิ้งมา
ไป ไป เดี๋ยวไปอีกปลาหนึ่งห้าหมัน ดอกเห็ดเหลืองมาอันหนึ่ง
อืม
ดอกนึง ดอกไข่ ไป
โอ้
ไปแกงสองคน
ไปปลาไหมบ่
กลับบ้านละพี่น้องโอ้ยห่อนครับ อยู่ทั้งผู้ห่อนอีหลี ห่อนเอา นุ่งกาหลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับบ่ค่อยออกปานใด พอได้แกงอยู่มั้งสองคนพี่น้อง นี่ นี่ เอ้ยของแท้พี่น้องเป็นคืบเลยว่าเห็ดละโงกนี่ได้เห็ดละโงกเหลืองมาอันเดียวพี่น้อง นี่ครับเบิ่งเบิ่งพี่น้องพอได้แกงอยู่นี่นี่ เนี่ยโอ้เห็ดละโงกครับกำลังบานพี่น้องบานก็มี ตูมก็มีครับ
บานดอกเดียวเองเหรอ
อืม
เออนะ
บ่ได้ถ่ายหลายพี่น้องผมไปพ่อเห็นผู้ดีแบตโทรศัพท์ก็เปิดบ่ได้ชาร์จไว้ บ่ได้ตั้งใจว่าจะกินไปถ่ายหรอกว่า
ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งเพราะมันแยกกันเดินไง
เออถ่ายบางที อืมสองคนครับพี่น้องพอได้แกงอยู่นี่นี่เยี่ยมสุดยอดครับเห็ดละโงกขาวครับผม เห็ดที่ตั้งผู้บ่เคยคือบ่ได้ขึ้นภูหรอกอยู่ตีนภูครับผม จัดไปครับ
เทิงโคก
ตั้งโคกแล้วแกงแซ่บๆครับพี่น้อง ไปไปเข้าเดียวครับผมนี่ประมาณชั่วโมงกว่าๆมาครับผมได้มาแล้วมาทำการล้างครับ นี่ล้างขาวๆนี่ครับผมเนี่ยมันก็ล้างอยู่เป็นทีพี่น้องนี่มันมีขี้ดิน ทำขี้ดินข้างล่างของขาว เอาจั่วเลยพี่น้อง ครับล้างขาวๆไว้ตะแกรงต้มครับผม
เฮ้ยดอกนี้เขียวอ้วน
อืมดอกนี้ไหม มันต้องตูมมันก็จะดูเป็นไงเนาะเนาะ
เป็นไข่นะ
ไข่ๆอ่ะ อืมก็จะดูทอไข่เลยนะ
มันมันมีไข่อยู่นะได้ไข่มาใบหนึ่งนะ
อืม
อยู่อย่างนี้แหละ
ที่เดียวอุ้ยทีเดียว
นอกนั้นดอกหมดเลย
รวมไง นี่ยัง
อุ้ยอันนี้บานนะ ไม่ใช
โอ้
่
บานมันลักบานมันละมั้งไข่ๆก็ได้
บ้าได้มาอยู่ไปไหนแล้วล่ะไข่หาย เนี่ยสมมติว่าถ้าเย็นนี้น่าจะบานหมดเลยมั้งเนี่ย
บานหมดแหละ
ถ้าไม่เก็บ
พรุ่งนี้ก็โรยแล้ว
ดีนะเรายังตัดสินใจไปเกือบไม่ไปแล้วไง
โอเค โอเคครับก็ได้แกงพี่น้องเห็ด
เดินกี่ชั่วโมงวะ
ชั่วโมงกว่า ยุ่งหลายปวด
ยุงก็เยอะ
ห่อนกับห่อนเอาพวกแกงกันกลับแล้วครับผม
ไอ้นั่นก็เยอะใยแมงมุม
เดี๋ยวมือหลังเขาจะไปไหมเดี๋ยวฝนมันนำๆแห้งก่อนก่อน จัดไป